สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Spiderx1 ครับ และวันนี้เราอยู่กับคลิปเจ้าของ Big Bike มือ 2 1 วันครับว้าวทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจขายรถ Big Bike มือ 2 ในวันๆเขาทำอะไรมั่ง แล้วเขามีจุดเริ่มต้นอะไร วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเจาะ scope ดูนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Street Race นะครับ เป็นร้านเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ผมเองก็ที่ทำ YouTube เหมือนกันก็คือพี่ไอซ์ Street Race นะครับใครที่ยังติดตามอยู่เดี๋ยววันนี้พามาเจอพี่ไอซ์กันนัดพี่ไอซ์มาแล้วอยู่ข้างในเนี่ยการขายรถ Big Bike มือ 2 มันจะยากไหมมันต้องไปดูรถเองไหมราคาต้องตั้งเท่าไหร่การตลาดจะร่วงไหมแล้วเราต้องทำยังไงถึงคนจะซื้อรถเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เราไปลุยกันเลยไป วันนี้เรามาถึงสมุทรปราการเลยนะครับมาเยี่ยมร้านพี่ไอซ์ใหม่ด้วยเห็นพี่ไอซ์เขาเปิดร้านใหม่พอดีนี่คือร้านใหม่นะครับเน็ต โอ้ ว้าวเอาพี่ไอซ์โอ้พี่ไอซ์สวัสดีครับนี่พี่ผมไม่ได้เจอพี่นานเลยอ่ะ
ใช่ครับหาจาก
พี่ไอซ์ตอนนี้ยังทำ YouTube อยู่ไหม
YouTube เลิกมา3 ปีแล้วครับ
เริ่มมา3 ปีแล้วก็คือมาทำธุรกิจนี้แบบเต็มตัวเลย
ใช่ เต็มตัวเลยครับ
พี่มาทำวงการนี้ได้ไงเนี่ยอยู่ๆทำ YouTube แล้วก็มาเข้า
แล้วเราต้องอิงถึงเรื่องของด้าน YouTube เนาะสมัยช่วงนั้นมันเป็นขาลงของ YouTube แล้ว TikTok มันบูมแล้วเราก็รู้สึกว่ารายได้ YouTube เราไม่ตอบโจทย์เราแค่คิดว่าเราต้องหาอะไรเพราะรายได้เงินเราเหลือประมาณ 50,000 สุดท้ายใช่แล้วเราก็เลยไปลองหารถมาขายดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปลงทุนคลาสเล็กๆก่อนใช่ไหม
ค่า300สมัยนั้นจะอยู่ประมาณ 45,000 ซื้อมาคันแรกช่วงนั้นเหมือนไฟแนนซ์มันก็เราฝากโค้ชกับพี่เขาจัดเนาะเรารู้จักพี่อาจารย์ของพี่เขาเป็นแบบให้คนนี้เขามีโค้ชกรุงศรีอยู่แล้วเขาเป็นไฟแนนซ์อยู่แล้วเขาขายรถอยู่แล้วเราก็เขาให้ความรู้เรามาสอนเรามาเราก็เลยได้ตรงนั้นมาจากเขาแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้ของเราเงินก้อนแรกพี่มีแค่ 50,000น้อยเลยอะใช้คำว่าไม่มีเงินเลยมีแค่ซื้อได้แค่คันเดียว
อ๋อ แล้วพอขายออกก็ค่อยๆ
ก็สมัยนั้นจะยังไม่ใช้เงินทำอะไรนอกจากจะใช้ลงทุนจนกว่าจะรถจะเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไร
แล้วตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นร้านยังพี่
ไม่เป็นเราฝากเขาตอนนั้นไม่เป็นร้านมีรถอยู่คันเดียว
ฝากเขา อ๋อก็คือฝากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วสมัยก่อนก็ซื้อรถมาจอดไว้ในคอนโดที่เราพักอะคืออารมณ์เหมือนกับว่าเราไม่มีที่จอดเนาะเราก็ซื้อมาไว้ในคอนโดเราเฉยก็เก็บมาไว้จนที่เขาเยอะเกินเขาก็มาพูดว่าต้องหาที่ร้านได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป300
ใช่ครับ
ซีซี600ยันไปพันณปัจจุบันนี้ใช่ไหม
คือ ณปัจจุบันคือพวกรถพวกนี้มันใช้ทุนเยอะคันหนึ่ง200,000 300,000อะไรเงี้ยมันก็เยอะมาก
แต่ตอนนี้ZX10พี่ยังขี่อยู่ใช่ไหมหรือว่า
รถอยู่นี่ครับคันที่ทำคลิปของ YouTube
นี่มาดูสำรวจรถพี่ไอซ์ก่อนนะครับว่าตอนนี้รถพี่ไอซ์ยังขับอยู่ไหมพี่ไอซ์ก็คือก็ยังขับอยู่ใช่ไหม
นานๆทีครับ
นานๆทีอันนี้คือรถพี่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งหมดมี5คัน
โอ้โห อันนี้อะไรนะพี่ V4
P4S
V4S ที่ใส่
ใส่ fairing Superleggera ครับ
ว้าว
แค่ fairing ก็400,000แล้วครับ
โอ้โหเฮีย
ของแต่งเยอะนับอย่าไปนับเลยเยอะ
อันนี้ ZX10 พี่ใช่ไหมนะ
คือคันที่ทำคลิปมาโดยตลอดเลยคันนี้แล้วก็
ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนชุดหน้าเหรอ
เบิกของแท้มาใส่
เยเช่ก็เป็น ZX10
ประมาณ 150,000 บาทแค่ fairing อย่างเดียวเบิกศูนย์มา
โอ้เปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรด้วยนะพี่ก็คือครบทุกอย่างเลย
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับ ใช่
ไม่ทำคลิปต่อเหรอแบบถ้าเรามีรถเยอะขนาดนี้
มันไม่มีเวลาครับคือเมื่อก่อนเราจะแบบถ้ามีรถเราก็จะรู้สึกว่าเอามาถ่ายลงให้แบบ FC ดูใช่ไหมแต่พอ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ค่อยมีเวลาไปแบบมานั่งตัดต่อหรือว่าไปขี่รถถ่ายคลิปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราไม่มีเวลาไปอยู่ตรงนั้นมากกว่าใช่ครับ
แต่ก็คือถ้าใครอยากมาดูรถร้านพี่ไอ้นะ
ใช่ใช่
<laughs> ยังอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าพี่ไอเขาเลิกขับไปแล้วอะไรเนี่ยพี่สามา
ใช่ครับซื้อมา
อันนี้คือพี่ซื้อมาครบทุกค่ายเลยป่ะนะ
คือบางทีเราทำร้านตอนเรามีกำลังเนาะเราซื้อมาเพื่อขี่แล้วก็บอก feel กับลูกค้าว่ารถมันดีแตกต่างกันยังไงแต่ละแบรนด์แล้วก็พี่มี R1M อีกคันหนึ่งอยู่บ้านไม่ได้เอามาอะไรเงี้ย
ก็คือพี่มีครบทุกค่ายเลยไหม
ทุกแบรนด์ใช่ครับยกเว้นซูเพราะซูพี่ไม่ได้ชอบพี่ก็เลยไม่ซื้อแต่พี่คือซื้อรถมาขายพี่ลองขี่มาหมดแล้ว
ทุกแบรนด์นี้ อ๋อ แล้วเวลาการเราทำธุรกิจเนี่ยแล้วเอ๊ะเราเปิดร้านกี่โมงพี่
คือถ้าเป็นลูกน้องก็จะมาช่วง9โมงเปิด9โมงแต่ว่าคือถ้าลูกค้าอยากมาดูรถจริงนัดดูได้ถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเพราะมีคน standby รออยู่ใช่ครับไม่ซีเรียสจะนัดเวลามาตอนไหนก็ได้ใช่
แต่ถ้าเวลาร้านก็มัน9 โมงถึง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่ปกติพี่อยู่ประจำไหมถ้าพี่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ย
พักหลังๆไม่ค่อยอยู่เที่ยวตอนนี้คือรู้สึกว่าเราพอเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะเราก็อยากไปนั่งกินกาแฟคิดนู่นคือตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงในการทำงานเราใช้แค่สมองหรือมือถือของเราในการหารถอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนั้น
แต่ปกติพี่ก็คือยังหารถอยู่ใช่ไหมแบบ
หาครับคือจะมีทีมหารถแล้วก็จ่ายเงินเขาเขาส่งมาหาเราเราก็จ้างขนส่งไปเอารถแล้วให้เขาดูรถแล้วเราก็คุยกันต่อราคาซื้อเข้ามาสมัยแรกๆพี่ก็จะไปซื้อด้วยตัวเอง
จำได้ไหมครับ CBR 690ที่จริงผมขายพี่ไอ้นะครับ
ใช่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 ครับ
<laughs> ใช่ไหมพี่ อันนั้นพี่ไอ้ดูเหรอหรือทีมงานพี่ดู
ทีมงานทำแบงค์ไปดูเพราะวันนั้นพี่ไม่ได้ไป
อ๋อ แล้ววันนั้นพี่รู้ไหมว่ารถผม
รู้ จำได้พี่สมัยนั้นน้องมาเริ่มทำ YouTube ตอนที่ผมยังทำอยู่ตอนนั้นน้องพูดตามแสนแล้วมั้งพี่เลิกทำตอน300,000พี่ก็เลยหยุด
แต่ตอนนี้รถผมมันไหนละ
ขายไปแล้ว
เขาขายไปแล้วเหรอนี่ขายไปแล้ว
มีลูกค้าซื้อไปแล้ว
ผมไม่ได้มาไม่ทันเลยนะแล้วไอ้ทุกวันนี้พี่ปกติรับคาร์ดอะไรเข้ามาเยอะสุด
ก็คือจะเป็นคลัตช์ตัวใหญ่ตัวกลางครับ600ถึง1,000ส่วนใหญ่จะเป็นคลัตช์ที่ขายดีสุดก็จะเป็นคลัตช์กลางสมัยก่อนปี2ปีที่แล้วคลัตช์เล็กจะขายดีแต่ว่าช่วงทุกวันนี้ราคารถมันลงมาเยอะใช่ไหมเพราะอาจจะด้วยไฟแนนซ์เขาปรับราคาลงจนทำให้รถแพงๆของคลัตช์กลางเนี่ยมันถูกลงมาเหมือนคลัตช์400สมัยก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยจับต้องได้ง่ายขึ้นคนก็จะเอ็นเอียงมาทางอย่าง Z พันตอนนี้เหลือประมาณ 200,000 เองจากแต่ก่อนขายกันมือหนึ่งนี้น่าจะ 500,000 กว่า 590,000 ใช่ไหม
พี่ว่ากระแสบิ๊กไบค์มัน drop ไหม
ช่วงนี้เหรอครับมันจะมีคนที่เล่นมานานแล้วก็เบาลงแต่คนที่เพิ่งโตมาก็จะกลับมาเล่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ครับ
แต่สำหรับผมผมก็ว่าเบาอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ
มันเบามันเบาครับถ้าเราเห็นภาพมันเบาลงไม่ใช่ว่าไม่มีคนชอบเลยซะทีเดียวใช่ครับ
ก็จะมีคนชอบแบบนั้นทุกคนแต่พูดจริงนะ <laughs> ทุกวันนี้แบบตลาดรถนี่คือแบบถ้าจะซื้อค้า300เอาจริงเพิ่มอีกนิดนึงมันได้600นะพี่
ถูกต้องครับ
ในนี้มีกี่คันนะทั้งหมด
คือตอนนี้เหลือประมาณสักประมาณ30 กว่า
เป็นอะไรส่วนใหญ่พี่
คลัตช์กลางครับ650 650 ZX6 R6 จะขายดีจะหารถยากด้วยใช่ครับคลัตช์ประมาณ 200,000 ต้นๆ 200,000 กลางหรือแสนปลายๆอย่างเงี้ยคนจะเล่นรถแรงนี้ซะเยอะครับ
พี่รับอะไรมาบ่อยสุด650เหรอ
650ครับหมดเยอะครับ
พวกนี้เข้ามาเยอะใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกออโต้มีอะไรด้วยใช่ไหมพี่
คือเพิ่งมาซื้ บิ๊กสกูตเตอร์ใหญ่ๆ
มาขายเพิ่ม
มาลองแต่ว่าคนตลาดกลุ่มนี้จะเป็นคนค่อนข้างมีอายุแล้วก็มีเงินค่อนข้างดีใช่ครับ
ใช่ ก็คือถ้าจะซื้อรถอะไรมันก็ต้องดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มการตลาดด้วยนะพี่แล้วพี่ว่ามันมีแบบว่ากระแสที่แบบมันราคามันตกหวบไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ มีสิ
มีด้วยเหรออย่างนี้เราโดนเต็มๆไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับมากเลย โดนครับโดนกระทบก็รายได้ก็หายลงไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่เราก็ต้องสู้อยู่ดี
แล้วก็ต้องสู้อยู่ดีเนาะเพราะว่า
<laughs> ใช่มันเป็นช่วงไฟแนนซ์ของแต่ละไฟแนนซ์สู้บ้างไม่สู้เคสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับปกติ
แต่ทุกคนผมอยากจะบอกว่ามันจริงมันไม่ใช่การขายรถเดียวไอ้เรื่องไฟแนนซ์นะใช่ไหมพี่
ไฟแนนซ์คือเป็นคนที่แทบจะเป็นตัวกำหนดราคาของราคาขายในทุกวันนี้เลยดีกว่า
ก็คือถ้าคนจะซื้อมันต้องรอไฟแนนซ์รออะไรอีกเนาะพี่
ใช่ถ้าคนมีเงินสดมันก็ง่ายไงคุยง่าย
แล้วปัจจุบันในการออกรถแบบแต่ละทีเนี่ยมันยากไหมหรือว่าเครดิตลูกค้าล้วนๆเลย
คือบางทีเครดิตลูกค้าแต่ทุกวันนี้จะดีกว่าสมัยก่อนคือคนที่ติดแบ็คลิสต์ก็คือจะไม่ค่อยเขาจะเริ่มรู้ตัวเองว่าเขาออกไม่ได้เขาจะหาคนมาซื้อแทนบ้างอะไรเงี้ยปะปายครับ
นะครับน้องๆที่อยากจะออกรถจริงๆก็มีงานมีเครดิตอะไรก็ออกได้เนาะพี่
ใช่แค่ทำงานนะครับแค่ทำงานก็ออกได้
เดี๋ยวนี้แบบว่าเงินเดือนไม่เกินหมื่นนี่พี่ว่ามันออกได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้
อย่างผมอยากออกกับพี่เนี่ย
9,000 9,000เริ่มต้นก็โอเคได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรออย่างนี้ได้รุ่นไหนพี่ถ้าสมมติคนในช่องอยากซื้อ
จะเป็น ถ้าจริงๆถ้า 9,000 อ่ะผมแนะนำเป็นคลัตช์เล็กมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่ลำบากเรื่องของการกินอยู่ของเราถ้าสมมติว่ารถมันผ่อนประมาณ 3,000 เงินเดือนเรา 9,000 อย่างน้อยเราเหลือสัก 6,000 ไว้กินไว้ใช้ก็ยังโอเคแต่ถ้าสมมติว่าผมสามารถดันให้จนถึงคลัตช์650 ได้นะแต่ว่าผ่อนแพงสัก 4,500 ถึง 5,000 บางทีการเป็นอยู่เรามันจะไม่ค่อยดีมันจะฝืดเพราะสมัยก่อนผมเองก็เคยแบบออก650มาเงินเดือน 12,000 อย่างเงี้ยผ่อนรถไปแล้ว
อ๋อ
5,500 อย่างเงี้ยแทบไม่เหลือกินไม่พอหรอกครับเคยฝืนตัวเองมาแล้วดีกว่า
อืม ใช่ก็คือถ้าใครจะซื้อก็ต้องคิดคำนวณดีอย่าลืมนะว่าซื้อรถมาปุ๊บมันต้องมีพวกค่า service อะไรอีกเนาะพี่เนาะแล้วค่าน้ำมันก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันมันไม่ใช่รถธรรมดานะที่ซื้อแบบว่าประหยัดน้ำมันอะไรอย่างนั้นแล้วปกติเวลาพี่หารถเนี่ยหารถอย่างเงี้ยพี่หาจากไหนเฟซเหรอ
ใช่ครับ แพง ใช่ครับ มันมี2ทางครับทางกลุ่มทาง Facebook แล้วก็เป็นกลุ่มพวกซื้อขายบิ๊กไบค์แล้วก็พวกลานประมูลที่แบบคนผ่อนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยยึดอย่างนี้ก็มีครับอาจจะไปหาตามสหการประมูลอะไรเงี้ยครับแต่ต้องส่วนใหญ่รถพวกนั้นจะได้ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปายเราต้องไปเลือกก่อนแต่ทางผมจะไปดูรถด้วยตัวเองก่อนที่จะประมูลใช่ครับ
อ๋อ อ่า อ๋อ แต่ประมูลนี่คือพี่ไปดู
ใช่ครับต้องไปดูด้วยตัวเอง
นานๆทีนะพี่หรือว่า
เดือนละครั้งคือช่องทางไหนหาได้รถคือเอาง่ายๆถ้าเรามีรถเราก็จะมีกำไรความหมายคือว่าซื้อมาเหอะอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วราคาพี่ตั้งเองไหมหรือว่าก็อย่างที่พี่บอกคือไฟแนนซ์
ต้องอิงจากราคาตลาดก่อนแต่ก็จะขายแพงกว่าตลาดหน่อยนึงบางร้านก็ขายถูกแต่ว่าคือราคาต้องอิงจากสภาพรถด้วยคือจะ
อย่าง650คันเนี้ย
ใช่ครับ
ก็อยู่ที่ว่าปีอยู่ที่ว่าใหม่ใช่ไหม
อันนี้ปี19ไม่4,000
ก็อย่างนี้ก็คือไม่น้อยแล้วก็
แต่ว่ามันเป็นรถจอดแถวแถวเขาเรียกว่าอะไรแถวการประปาแล้วมันมีคราบอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นตำหนิแต่ว่ารถเป็นมือเดียวนะเป็นมือเดียวใช่ครับ
อ่า แต่อันนี้ก็คือไมล์น้อยก็คือราคามันก็จะสูงกว่าปกติใช่ไหมพี่
ก็ต้องดูสภาพครับสภาพเป็นหลักส่วนใหญ่สภาพบางทีรถมือสองมันจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานอย่างรถเราตอนได้มาก็มีนิดหน่อยคือมันเป็นตามการใช้งานของคนทั่วไป
พี่ไอ้เราที่เวลาเราไปดูรถอย่างเงี้ยเวลาเราเช็ครถอะเราเช็คพี่บอกเบื้องต้นเลยว่าเรา
ครับ ได้ครับจริงๆตำหนิทั่วไปเราก็ดูจากการรับได้ของเราหรือว่ารับไม่ได้แต่จริงๆส่วนใหญ่จะดูรถชนเป็นหลักก่อนความหมายคือว่าถ้าสมมติมีรถมีล้มแปะพี่จะพิจารณาคือรถแปะพี่ซื้อได้แต่ถ้าล้มสไลด์หรือว่าชนมาพี่จะไม่ซื้อเลยเพราะว่ามันบางทีเราเข้าใจลูกค้าเนาะหัวอกเวลาเราไปซื้อรถเราก็อยากได้รถดีๆเราต้องอิงจากตัวเราเองก่อนใช่ครับเราก็จะดูตามคอครับว่ามันมีรอยเชื่อม ของการทำมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันดูได้ถ้าเราประสบการณ์เราดูออกแต่ว่าแรกๆตอนที่ทำธุรกิจแรกๆผมก็พลาดอะไรเงี้ยซื้อรถมาเครื่องพังอะไรเงี้ยมีครับเจ็บตัวเหมือนกันครั้งแรกๆจะโดนเหมือนกันมันจะต้องมีพลาดก่อนอยู่แล้วคือเพื่อเป็นแบบการเรียนรู้หรือว่าเราจะไม่พลาดเรื่องเดิมซ้ำๆอะไรเงี้ยครับ คอเป็นหลักแล้วก็สภาพโช้คว่าเบี้ยวหรือเปล่าศูนย์เบี้ยวหรือเปล่าต้องคล่อมแล้วลองขี่ดูว่ารถมีปัญหาอะไรบ้าง
ก็ดูหลักๆประมาณนี้ใช่ไหมพี่
จากนี้ส่วนใหญ่ผมซื้อมากิฟเลยเนี่ยอย่างZX10ก็กิฟเลย
เดือนหนึ่งมันออกเยอะไหมพี่แบบรถ
ก็ประมาณสัก40 คัน
40คันเอาจริงเลยพี่โห
35-40 คันก็ปลายๆครับประมาณ30-40 คันได้
แล้วสี่เวลาออก40คันอย่างเงี้ยเราทำการตลาดเยอะไหมพี่
ยิง ad ไม่ถึงหมื่นครับประมาณเดือน 6,000 บ้าง 7,000 บ้างแต่ว่าทีมเซลล์เราก็ขยันโพสต์ไงครับมันต้องบางอย่างแบงก์เองน่าจะพอเห็นช่องทาง TikTok เขาบ้างที่เขาลงคลิปอะไรเงี้ยก็มีลูกค้าติดต่อมาแล้วแต่การทำการตลาดเฉยๆครับแต่
อ่า ใช่แต่ผมว่าการทำการตลาดก็สำคัญอยู่นะช่วงเนี้ยแบบ
ใช่ครับมากๆทุกธุรกิจใช้คำว่าทุกธุรกิจเลยดีกว่าการตลาดสำคัญครับ
อันนี้ก็คืออะไรพี่อันนี้คือมุมถ่ายรูปเหรอ
ทีแรกว่าจะเป็นถ่ายรูปบางทีรูปเราก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างคืออยากให้มันมีสว่างไว้แบบไว้ให้ลูกค้ารับรถตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อันนี้โลโก้ใหม่แล้วพี่ <laughs> ตอนแรกผมไม่เห็น
ใช่แล้วก็เพิ่งให้ลูกค้าออกแบบลูกค้าที่แบบมาซื้อรถกับเราอย่างเงี้ยก็ให้เขาออกแบบชื่อมาทาง YouTube เลยครับ <laughs> อะไรเงี้ย
ก็คืออิงจาก YouTube เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ไอเวลา turn เนี่ย
รถที่ turn นะครับผมจะอิงจากราคาซื้อเข้าของทางร้านเป็นหลักแล้วก็จะอิงกับราคาตลาดว่ารถรุ่นนี้ตอนนี้ขายประมาณเท่าไหร่อย่างน้อยร้านก็ต้องมีสมมติผมลงทุน 300,000 ใช่ไหมครับคร่าวๆกลมๆเลยอย่างน้อยผมต้องมีกำไรอยู่สัก 40,000 โดยประมาณเพราะว่าเงิน 300,000 เนาะที่ลงทุนไปแล้วก็ 40,000 นี้คือผมจะต้องเอามาดูแลหลังการขายลูกค้าอีกความหมายถ้าสมมติว่ารถลูกค้าเกิดอะไรขึ้นมาทางร้านผมก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดคือทุกคนทุกธุรกิจครับมันต้องมีกำไรแล้วก็หมายถึงว่าเราก็จะต้องเอามาไว้ดูแลลูกค้าอะไรของเราอีก
การ turn มันดีกว่าการขายปกติไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหม
ค่าเท่ากันแต่ว่าบางทีการ turn อาจจะยืดหยุ่นได้นิดนึงอารมณ์เหมือนกับว่าสมมติผมรับรถคันนี้ 300,000 พอ turn ที่จะเอารถในร้านอีกผมอาจจะเพิ่มไปสัก 301,000 315อะไรเงี้ยอาจจะขึ้นมาอาจจะอะไรเงี้ยแต่เขาต้องเอารถกับเราหน้าอะไรเงี้ยคืออารมณ์เหมือนกับว่ามีในใจรถเราเราจะเอารถเก่ามา
อ๋อ
turn เงี้ยผมก็อาจจะเพิ่มราคาจากราคาที่ผมซื้อให้ได้อะไรเงี้ย
ผมถามนิดนึงนะพี่ไอ้ดีไหมพี่มาทำธุรกิจนี้แล้ว
คือต้องใช้คำว่าเป็นจุดพลิกชีวิตเลยดีกว่าครับอันนี้ใช่คือตอนนี้ผมมีทั้งทุกอย่างที่ผมอยากได้ตอนนี้คือภายใน3ปีผมมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถหรู
แบบ ใช่เหรอ
รถเบนซ์ BM ในสิ่งที่เราชอบเราก็ได้มันมาหมดแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์เรามีทุกแบรนด์จนที่เรารู้สึกว่าเราเบื่อละอะไรเงี้ย
โอ้โห
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่คือครับ
คือมันได้ทุกอย่างจริงๆแล้วใช่ไหมที่อยากได้
ใช่ ใช่ยกเว้น
แล้ว
Lamborghini ตอนนี้
อ๋อเรามีแผนไหม
อีกสัก4 ปี3-4 ปีข้างหน้าดูก่อน
อ่าเราต้องมีกำหนดไว้ว่าเออยอดเดือนนี้ต้องได้
พยายามบอกลูกน้องต้องทำให้ได้เราก็อัดฉีดเงินเข้าไปเพิ่มอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่มันก็ได้จริงๆใช่ไหมว่า 40 คัน30 คันตลอดเดือนสองเดือนนี้ก็ผ่านมา
ก็ ได้ได้ครับตลอดทุกเดือนใช่ครับ
อืม
ไม่เคย drop วันพวกนี้
อืม รายได้มันก็จะเยอะตามที่เราขายรถออก
เยอะครับอย่าง peak ๆสุดเมื่อ2 ปีที่แล้วก็เดือนหนึ่งก็มี 2.6 ล้าน 2.5 ล้านต่อเดือนใช่ครับ
โห ปีหนึ่งก็โอ้โหออกกี่คันนะอันนี้ทุกคนก็ต้องคิดเอานะครับว่าออกกี่คัน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าช่วงปีนั้นเป็นปี
คือ
peak แต่ว่าปีนี้ก็จะ drop ลงหน่อยเพราะว่าด้วยเรื่องของไฟแนนซ์เขาปรับเงื่อนไขใหม่ที่มันยากขึ้นแล้วก็ยอดจัดที่ปรับลง gap เล่นเราน้อยลงอะไรเงี้ยครับเราราคาเราก็ต้องขายถูกลงมาอะไรเงี้ยมันก็จะยากตามปีแต่ละปีมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
อืม พอไฟแนนซ์ปรับมันก็เข้าข้อเสียเราด้วยใช่ไหมแบบ
ใช่ครับแต่เราก็ต้องสู้อยู่ดีใช่
ใช่แล้วเราต้องสู้อยู่ดีแล้วพี่คำถามสุดท้ายเลยพี่ทำธุรกิจนี้มีข้อเสียไหม
ใช่ใช่ใช่ ครับ ความหมายคือเราต้องมานั่งแบกค่าใช้จ่ายลูกน้องทุกเดือนใช่ครับมากมากเลยด้วยเพราะว่าแต่ละคนเงินเดือนสูงคือเอาง่ายๆว่าทำงานกับผมอะชีวิตดีขึ้นทุกคนผมการันตีเลยใช่ครับ
บอกได้ไหมพี่ว่าเงินเดือนเท่าไหร่หรือว่า
อย่างผู้จัดการผมแบงก์เองก็อย่างต่ำๆก็มี
อืม
70,000 บาทขึ้นต่อเดือนคือสำหรับคนทั่วไปสำหรับคนที่วุฒิการศึกษาต่ำแต่ได้เงินเดือนค่อนข้างสูงขนาดนี้ผมมองว่าทุกวันนี้มันยากแต่ว่าตัวพวกเขาเองทำได้ทั้งที่ว่าคือผมมองว่าใบปริญญามันแค่ระดับหนึ่งแค่เป็นใบเบิกทางสำหรับงานประจำทั่วไปแต่ว่าบางทีคนเรามีศักยภาพแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งด้านเรียนอาจจะเก่งด้านการค้าขายอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จมาได้อะไรอย่างพี่เองก็เรียนไม่จบเหมือนกัน
แล้วก็ ใช่หรอ
ใช่ปวสพี่ยังไม่จบเลย
เอ้าเหรอพี่
จริงครับจริงจริงจริงมันการเรียนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเฉยๆของอาชีพนั้น
แต่จริงๆเงินเดือน70,000ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้ใช่ไหมพี่มันต้องแบบเห็นผลงานเห็นอะไรก่อนใช่ไหม
ๆใช่ครับของเขามีผลงานทั้งการขายเราเห็นศักยภาพในการทำงานของเขาแล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้ตาม2-3 เดือนให้ขึ้นให้เขาทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอย่างนี้มีกี่คนทีมงานพี่อะ
ตอนนี้มีประมาณ10ครับ
10 คนเลยเหรอ
แต่แยกกันอยู่คนละฝั่งทำงานคนละที่ด้วยเลยใช่
อย่างนี้ทำธุรกิจนี้ก็ต้องเงินเดือนก็ต้องแบ่งไว้เท่าไหร่พี่10คนเนี่ย
เดือนเดือนหนึ่งนี่ก็มี300,000โดยประมาณ
โอ้โห
300,000ได้
แต่ก็คือขายออกได้เยอะขนาดนี้ก็โอเคเนาะพี่
ใช่ครับถูกต้องประมาณ300,000กว่าเดือนนึงค่าใช้จ่ายค่าเช่าร้านเดือนก็เป็นแสนละอะไรเงี้ยครับ
ใช่ แต่ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้มีทีมงานเยอะขนาดนี้ใช่ไหมก็ค่อยค่อยๆเริ่ม
ไม่ครับ แต่อย่างแบงค์เนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่คือเขาเป็น FC YouTube มาก่อนก็เลยแหย่ชวนเขามาทำงานเล่นๆเขาก็มาอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เจอกันก็อยู่กับผมมา3 ปีกว่าแล้วครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ถ้าสมมติพี่แบบพนักงานเพิ่มนี่พี่รับเท่าไหร่
ฐานเงินเดือนเหรอครับ
ใช่
ฐานเงินเดือนนี่ก็ต้องดูว่าทำอะไรเป็นบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็15,000ครับ
อ่า 15,000ใช่ไหม
น้อยครับในทุกวันนี้จะเริ่ม15,000เลยน้อยส่วนใหญ่ก็ผมให้ใช่
อืม แล้วก็เริ่มประสบการณ์เริ่มผลงานไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็จะขึ้นให้เรื่อยๆ
แล้วค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
เอออีกอย่างหนึ่งพี่เรื่องการขนส่งด้วยขายรถเนี่ยเราส่งให้ฟรีไหมบางที
ส่งฟรีครับ
เราออกเอง
ก็เราจะเป็นคนจ่ายให้ลูกค้าเองใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็ <laughs> เป็นงบเพิ่มของเราเนาะ
ใช่ครับบางทีก็ลูกน้องไปส่งบ้างครับคือผมมีรถตู้รถกระบะเอาไว้สำหรับกระจายส่ง
อย่างนี้ก็คือแบบทีมงานพี่ไปส่งเองใช่ไหมไม่ได้แบบว่าจ้างคนเพิ่ม
ส่งเองบ้างจ้างบ้างครับถ้าบางทีก็ต้องจ้างถ้ามันไม่ทันก็จ้าง
พี่ไอแนะนำหน่อยพี่สำหรับธุรกิจนี้สำหรับคนที่อยากมาลอง
คือมัน ตอนถ้าเริ่มในปีนี้มันไม่ง่ายพี่แค่มองว่าใช่ปีนี้มันยากครับแทบจะทุกธุรกิจเลยดีกว่าตอนนี้มันด้วยเรื่องของหนี้เสียมันเยอะแล้วก็ทุกธุรกิจแทบจะไม่ค่อยเอื้อเหมือนเมื่อ
ใช่ไหม
3-4 ปีที่แล้วใครจะเริ่มตอนนี้ผมว่ามองว่าค่อนข้างยาก
แต่พี่ดีหน่อยคือพี่เริ่มมาก่อน
ใช่พี่เริ่มมาก่อนข้อดี
3 ปีนะของพี่ไอซ์นะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ3 ปีกว่าๆแล้ว
ก็ค่อยๆเริ่มนะพี่แต่ทำได้นะไม่ใช่ว่าแบบว่าพูดอย่างนี้ทำไม่ได้เนาะพี่เนาะมัน
ใช่ครับ ทำได้ครับ
ทำได้
มันเคยทำมาสำเร็จมาก่อนบอกได้
ใช่มันอยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความแบบว่านู่นนี่นั่นเลยเนาะใช่พี่มันไม่ใช่ว่าแบบว่ามาถึงปุ๊บมันจะเจ๊งเลยอาจจะไม่ใช่เนาะ
ครับ อืม บางคนก็อาจจะไม่รอดก็มี
ก็ธุรกิจมีความเสี่ยงทุกธุรกิจแหละ
ใช่ครับถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็น
ก็ต้องลองดู
YouTube หรือว่าทุกธุรกิจเลย YouTube
แล้ว YouTube พี่ไม่กลับมาทำ
มันไม่มีเวลาทำจริงๆ
<laughs> อ๋อคือแบบผมไปชวนพี่ไปขับรถเล่นไง
<laughs> ก็ถ้าเองชวนก็ได้แต่ว่าก็ต้องนัดกันก่อนไปได้แต่ก็อาจจะชวนไม่รู้ไม่
ถ้าอยากเห็นพี่ไอซ์ comeback ให้ผมตามไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับธุรกิจบิ๊กไบค์เงินทุนก้อนแรกที่พี่ไอซ์เริ่มมาประมาณ 50,000 นะครับ
แค่50,000นะครับ
แต่จริงถ้าเรามีทุนเยอะวันนี้เราก็จะดีกว่าใช่ไหม
คือเราครอบครัวเราไม่ได้เกิดมารวยอ่ะคือผมมองว่าแต่ละคนใช้เงินไม่เหมือนของผมมันจนมาก่อนมันเลยรู้คุณค่าของเงิน
ใช่ แต่ถ้ามองในแบบว่าถ้าเรามีทุนหนามันก็อาจจะ
มันจะธุรกิจแรกเริ่มต้นอ่ะมันไปได้ไวกว่าแต่อยู่แค่ว่าคนคนนั้นจะทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงบางทีอาจจะมีเงินทุนแต่ขายไม่ได้ก็มี
อ๋อ ก็ EP นี้น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนเพราะขาดหายอะไรไปใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมน่าจะมาหาพี่ไอซ์บ่อยๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมีคำถามอะไรที่ผมยังไม่ได้ถามตอนนี้ก็ถามไว้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้ไปละ